แต่ช่างมันเถอะครับ ผม ไม่คิดอะไรมากแล้วล่ะ
แต่เข้าใจเธอนะว่าเรื่องพวกนี้มันยากที่จะปล่อยวางนะ เอาเป็นว่า เรื่องในอดีตก็ ปล่อยให้เวลามันเยียวยาไป ส่วนอีกเรื่องที่ว่า คนอื่นจะมองว่าเป็นตัวประหลาดไหม นั่นก็ได้แค่นั่นก็แค่ในที่ที่แค่ที่ที่จากมา แต่ที่นี่ ทุกคนอาจจะยอมรับเธอก็ได้นะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะนะครับ แล้ว ถ้าสมมติว่าผม
เห็นด้วย เห็น
คลั่งขึ้นมา มันก็ ยังไงยังไงอยู่นะครับ เอาเถอะครับ เลิกพูดเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ มันอาจมันจะทำให้บรรยากาศไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ
เรื่องที่หนักเรื่องที่หนักอึ้งขนาดนี้เอาไว้ถ้า วันไหน วันไหนที่ปล่อยวางแล้วพร้อมเล่าจริงๆก็ค่อยเล่าก็ได้ แต่วันนี้ ก็ เอาไว้ก่อนละกัน
ครับผม งั้น ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ไว้เจอกันใหม่นะ
ครับ
อ้อแล้วก็เกือบลืมไปเลย เกือบลืมถามชื่อเธอนะเธอชื่ออะไรนะ
เอ่อ ผมชื่อซามุดครับ
ชินซามัสใช่ไหม
ซามุดครับ มุดน่ะ
ซามุส
ครับ
อ้วก
อือหือ เซิร์ฟปิดหรือว่าผมหลุดเนี่ย
เออ ยังไม่ได้คิดหลุด
โอ้โห อะไรเนี่ย
อยู่ดีๆลากเข้า story มาไปต่อไม่เป็นเลย
คนกำลังได้ฟิล
ถ้าเกิดถ้าเกิดจะโลแชร์ประสบการณ์มันจะดูเป็นคนแก่เกิน
ท้อนะครับ บางที
กำลังนะแบบเออ feel กำลังมาเลยอยู่ดีหลุดเซลช็อต feel มาก
จริง
ต้องไปไงต่อนะหรือ หายไปต่อไม่เป็นเลยหลุดทีเดียว ต้องไปไงต่อนะ
ผม ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ผมก็ลืมแล้วอะ จากตอนแรกก็ กำลังมาม่าอยู่เลย
ลืมหมดเลย ลืมหมดเลย
อืม <clears throat> แล้วไงต่อครับ คิดไม่ออกแล้วอะ มันไปไม่เป็นอะ
อ่ะคิด ขอขอขอหายหายใจเข้า หายใจเข้าพุทหายใจออกโท อืมถ้าจะถ้าเกิดจะถามเรื่องทะเลเกี่ยวกับเธอก็น่ามันก็น่าจะดูหนักไปเหมือนกัน
เย้ททำไมเหรอครับ
ก็จากที่ฉันนั่งฟังมาเธอดูมีประสบการณ์ไม่ดีเกี่ยวกับทะเลเยอะนะ
มันก็ใช่ครับ แต่ก็ มัน
งั้นฉันถามเป็นคำถามนี้ดีกว่าว่า บนบกเธอชอบมันเธอชอบ บรรยากาศแบบไหนเหรอ
ผม ชอบ ที่สงบสงบนะครับ ที่ไม่มี เสียง กรีดร้องของคนอื่นนะครับ ได้อยู่กับเพื่อนๆ มี เวลา ให้เล่นเหมือนคนทั่วไปนะครับ ไม่อยากให้เขามองคน ที่ภายนอกนะครับ ส่วนมากที่ผม จะไปเป็นเหมือนคน ธรรมดาหรือเล่นกับคนอื่นได้ ก็ผมต้องแปลงกายเท่านั้นน่ะ
แล้วทำไมเธอถึงมาเรียนที่นี่เหรอ
ผมไม่รู้เหมือนกัน แม่เขาอยากให้ผมมานะ เพราะมีแม่เท่านั้นที่ ไม่ใช่เผ่าไซเรนนะครับ
เธอเป็นลูกครึ่งเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ ผม ไม่ใช่ไซเรนเต็มตัวขนาดนั้นหรอกครับ
อืม เอาเป็นว่าฉันจะไม่ถามเรื่องส่วนตัวเธอมากแล้วกันนะ
ครับ
แล้ว ของใน เธอชอบของสวยๆงามๆในทะเลหรือเปล่าล่ะ เช่นปะการังอะไรพวกนี้
อืม ก็ชอบนะครับ
ฉันชอบเวลาที่ได้ลงไปเมือง ฉันชอบนะเวลาที่ได้ลงไปในเมืองเงือกแถวๆบ้านเกิดฉันนะ
เอ๊ะ
ทั้งเมืองเงือกทั้งเมืองไซเรน ทั้งเมืองเงือกแล้วก็เมืองไซเรนเลย
อยากลงไปจังเลย
ถึงแม้ว่าครั้งสุดท้ายที่ไป เอาเป็นว่า มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับการลงไปครั้งสุดท้ายที่ได้ไปนะ
หดหู่อะไรสินะครับ
ก่อนหน้านี้ได้ยินเธอพูดถึงเรื่องเพื่อนฉันก็ ก็ทำเอานึกก็ทำเอาฉันนึกถึงเรื่อง เพื่อนคนหนึ่งของฉันที่หายตัวไปเหมือนกันนะ
เอ๊ะ เขาหายไปเพราะอะไรเหรอครับ
อืม เขาหายไปก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ อืม ยากนะที่จะพูด เอาเป็นว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะร้ายแรง เลยทีเดียว ถ้าเกิดเธอไม่คิดว่ามันดูแปลกไปแล้วก็ เธอคิดยังไงล่ะกับว่าการที่ว่าเหตุการณ์แถวๆที่บ้านเกิดฉันนั้น เกิดเหตุการณ์ปีศาจจากนรกบุกขึ้นมาน่ะ
อันนี้ผมก็แปลกใจเล็กน้อยอยู่นะครับ
เขาหายตัวไปก่อนจะเกิดเรื่องพวกนี้น่ะ
หายตัว ไปก่อนจะเกิดเรื่องพวกนี้ งั้น มันก็ทำให้น่าชวนคิดนะครับ
อืม แต่สุดท้ายก็รู้ตัวการของคนทำอยู่ดี แต่สุดแต่จนเรื่องทุกอย่างทุกอย่างจบ ก็ยังตามหาตัวเขาไม่เจอเหมือนเดิม
ไม่ใช่ว่า เรื่องทั้งหมด ถึงจะถึงว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่เป็นคนตัวบงการ แต่เขาอาจจะอยู่เบื้องหลังก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ โดนลอบทำร้าย อันนี้เป็นแค่ในความคิดผมนะ
ก็นะเรื่องจริงก็ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหายไปไหนแต่ก่อนที่เขาจะหายตัวไปเหมือนฉันได้ยินเสียงระเบิดอะไรสักอย่างดังมาจากแถวๆบ้านเขา
ระเบิด
แต่เอาจริงนะช่วงยุคช่วงยุคนั้นเป็นไปได้ยากมากที่จะเกิดเหตุการณ์ระเบิดขนาดใหญ่เกิดขึ้นมันเป็นไปได้ยากมากที่จะเกิดการระเบิดอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นในยุคนั้นน่ะนะ
แบบนี้ มันมีเงื่อนงำนะครับ
โอ้ฉันว่าฉันพูดผิดไปนะที่ว่าหาตัวเขาไม่เจอเนี่ย
อืม
ถึงเขาถึงแต่จริงๆก็เจอเขาแล้วนั่นแหละแต่ว่าอืมเหมือนเขาจะไปโผล่ในโลกอดีตอะนะแต่ก็เหมือนจะกลายเป็นคนเสียสติไปแล้วนะ
อืม
ก็น่าเสียดายนะที่อุตส่าห์ได้เจอเขาแล้วทั้งทีก็ทั้งเสียสติแล้วก็จำอะไรไม่ได้
แบบนี้น่าเศร้าเลยนะครับ
แต่ก็ช่างมันเถอะฉันว่าเราไปเราฉันว่าเราออกจากประเด็นเรื่องพวกนี้ดีกว่านะ
ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันซีเรียสเกินไป มันจะ มันจะทำให้ความรู้สึก มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ
เอาเป็นว่าเธอจะลงไปห้องสมุดใหญ่ข้างล่างไหมล่ะข้าง เพิ่งฉันได้ยินว่าเขาเพิ่งสร้างเสร็จอะ ฉันลงไปดูมาแล้วก่อนหน้านี้ส่วน ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีอยู่นะ
งั้นก็ใช่หรอกครับแต่ว่า ผม รู้สึกแปลกๆนะครับ